สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ นางสาวอรไทยสายบุตร หญิงพิการที่สู้ชีวิต ครอบครัวของชูมีอยู่ทั้งหมดสี่คน แต่ก่อนสามีผู้เคยเป็นที่รัก และเป็นเสาหลักของเธอ คอยหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ทุกอย่างกำลังจะไปได้ดี แต่กลับต้องมาเจอกับอุบัติเหตุครั้งใหญ่ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ครอบครัวของชู ต้องเจอกับสภาพที่ไม่ต่างจากคนพิการ ทั้งตัวชูและสามี ลูกทั้งสองคนก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เรียนหนังสือเหมือนคนอื่นๆ เพราะฐานะครอบครัวยากจน สภาพบ้านที่อยู่ก็ไม่ต่างอะไรจากกระท่อมปลายนา มีเพียงหลังคามุงด้วยสังกะสี เพียงแค่กันแดด กันฝน และพอเอาไว้เป็นที่ทำงานหารายได้เลี้ยงชีพ ชูและสามีมีอาชีพรับจ้างเย็บผ้า รายได้รวมกันเพียงวันละไม่ถึงสองร้อยบาท ซึ่งต้องช่วยกันทั้งครอบครัว ข้าวที่หุงกินกันในครอบครัวก็น้อยลงน้อยลงไปทุกวัน คนพิการอย่างชูและสามีคงไม่หวังอะไรไปมากกว่านี้ เพียงแค่อยากจะมีเงินให้ลูกได้เรียนหนังสือ จบมาจะได้ไม่ลำบากอย่างพ่อและแม่ มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่